สวัสดีครับ พบกับผมกมลไสว ใจสว่าง นี่คือรายการ รู้จริงเรื่องความรัก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในซอกใดมุมใดในโลกนี้ ผมจะอุทิศชีวิตเดินทางไปหาคุณและแก้ปัญหาความรักของคุณให้จนได้ เพราะผมคือผู้เชี่ยวชาญ เรื่องความรักนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอะไร วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ความหมายของคำว่าแฟน บางคนให้ความหมายของคำว่าแฟนว่าคือคนที่รักเราและเรารัก คือบางคนให้ความหมายว่า คือคนที่เข้าใจเรา บางคนให้ความหมายว่า คือคนที่ <coughs> มีเมตตาต่อเรานะครับ แฟนนะครับ ด้วยการศึกษาอย่างถ่องแท้ ด้วยการใช้ความคิดที่ไม่ลำเอียงเลยนะครับ จนทำให้ได้ความหมายออกมาที่อย่างถูกต้องที่สุดนะครับ ความหมายที่ถูกต้องชัดเจนที่สุดของคำว่าแฟนก็คือ เชื่อใจและไว้วางใจนะครับ ทำไมต้องเป็นเชื่อใจและไม่เชื่อใจและไว้วางใจล่ะครับ ก็เพราะว่าเมื่อคนเรานั้น ไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจแล้ว คนเราก็จะมีแต่ความทุกข์ความทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่เสมอ ชีวิตคู่การเป็นแฟนนั้นไม่มีวันที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้เลย ไม่มีวัน ทุกข์อยู่ทุกวัน มีความทุกข์อยู่ทุกวัน ดังนั้น วิธีที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ก็คือเชื่อใจและไว้วางใจแฟนเท่านั้นเอง ดังนั้นความหมายของแฟนจึงมีความหมายว่าเชื่อใจและไว้วางใจนะครับ ดังนั้น ทุกคนก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่า การไว้ใจเชื่อใจแฟนนั้นมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ ผมได้ใช้ความคิดด้วยความไม่ลำเอียงศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วนะครับ ได้ออกมาข้อดีนั้นมีอยู่ 12 ข้อ และก็ข้อเสียมีอยู่ข้อเดียวนะครับ ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่าผมจำไม่ได้นะครับ ข้อดีก่อนนะครับ 1 จะทำให้คนเรานั้นรู้จักกันให้อภัย เพราะว่าเมื่อแฟนทำผิดคนเราก็จะเชื่อใจและไว้ใจ ว่าแฟนจะไม่ไปทำผิดอีก และถึงแม้ว่าแฟนจะทำผิดหลายครั้งคนเราก็ยังให้อภัยเพราะการเชื่อใจและไว้วางใจที่มีต่อแฟน คนเราจะไม่จดจำความผิดในอดีตของแฟนแล้ว ก็นำมาทะเลาะตลอดเวลาอีกเพราะคนเราเชื่อใจและไว้วางใจว่าแฟนได้สำนึกผิดแล้ว ทำให้คนเราไม่อิจฉาริษยาเวลาที่แฟนแบ่งปันความรัก ความช่วยเหลือไปให้พ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนๆเพราะคนเราเชื่อใจและไว้วางใจแฟนว่าแฟนรักคนเราเสมอ คนเราจะปิดหูปิดตาให้มิดชิดเสมอไม่ยอมรับฟังการสาลายป้ายสีของขี้ปากชาวบ้านว่าแฟน แอบไปมีกิ๊กหรือทำในสิ่งที่ไม่ดีเพราะคนเราย่อมรู้ดีว่าขี้ปากชาวบ้านทั้งหลายมันอิจฉาความรักของเราแม้ว่าขี้ปากชาวบ้าน จะพูดให้แฟนของคนเราเสียมากแค่ไหนก็ตามแต่คนเราจะไม่ยอมทะเลาะกับแฟนเด็ดขาดเพราะ คนเราเชื่อใจและไว้วางใจแฟนเสมอ ถ้าปราศจาก หลักฐานพยานข้อมูลที่แท้จริงคนเราจะไม่ยอมใส่และป้ายสีแฟนเด็ดขาดเพราะคนเราเชื่อใจและไว้วางใจแฟนเสมอนั่นจึงทำให้คนเราไม่ได้ ทะเลาะกับแฟนนั่นจึงทำให้แฟนรักคนเราอย่างมากไม่มีวันเสื่อมถอยลงเลย คนเรา จะไม่ พูดให้แฟนตัวเองต้องเสียหายเด็ดขาดเพราะคนเราเชื่อใจและไว้วางใจในส่วนดี ของแฟนอยู่เสมอ ทำให้เรา เชื่อใจ ขอโทษนะครับทำให้คนเราซื่อสัตย์ภักดีต่อแฟนเสมอเพราะคนเราเชื่อใจและไว้วางใจ ในความซื่อสัตย์และภักดีที่แฟนมีต่อคนเราเสมอ คนเราจะยอมทำดีกับแฟนเสมอเพราะคนเรานั้นเชื่อใจและไว้วางใจแฟนเสมอ นั่นจึงทำให้แฟนยอมทำดีกับคนเราเสมอเช่นกัน แฟนจะขอบคุณคนเราเสมอที่คนเราเชื่อใจและไว้วางใจแฟน และได้รับสิ่งตอบแทนจากแฟน ด้วยความรักที่มีความสุขและมั่นคงตลอดไป ทำให้คนเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขที่สุดและ คนเราไม่ได้เครียดเลยสักครั้งเพราะ การเชื่อใจและไว้วางใจแฟนทำให้คนเราไม่ได้ทะเลาะกับแฟนเลย คนเราได้รับสิ่งตอบแทนจากสวรรค์ 100% เต็ม และสิ่งตอบแทนจากสวรรค์นี้จะทำให้คนเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขที่สุด คนเราจะรู้สึกว่า คนเราได้ทำในสิ่งที่มีค่าและมีประโยชน์ยิ่ง ทั้งในโลกนี้และสวรรค์แล้ว นั่นคือ 12 ข้อดีที่ผม ได้ค้นหามาให้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียมีอยู่ข้อเดียวคือ แฟนนั้นจะไปมีกิ๊ก หรือว่าไปมีเมียน้อยนั่นเองนะครับ มีน้อยหรือว่าผัวน้อยเป็นต้น ผู้หญิงก็ไปมีผัวน้อย ผู้ชายก็มีเมียน้อย หรือมีกิ๊กนะครับ แต่ไม่เป็นไร ข้อเสียข้อนี้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลย เพราะว่า การไปมีกิ๊กนั้น ถึงจะเป็นยังเป็นแค่หนุ่มสาวก็ตามนะครับ ยังเป็นแค่หนุ่มสาวก็ตาม มันก็มีความผิด มันก็เป็นบาปกรรมได้ เพราะความผิดของเขานั้น คือ เขาไปมีชู้นั่นเอง ผิดศีลข้อที่3คือไปมีชู้ การผิดศีลข้อที่3นั้นทำให้เขาต้องได้ลงนรกอย่างแน่นอน อย่างแน่นอนที่สุดนะครับ ดังนั้นเราสบายใจได้ เขาทำผิด เขาต้องได้รับการลงโทษจากในนรกนั้นอย่างแน่นอน และหรือว่าบาปกรรมนั้นจะตามทันเขาในชาตินี้คือ เขาจะเจอแต่คนที่ไม่จริงใจเขา เขาจะเจอแต่คนที่หลายใจนะครับ นั่นก็คือข้อเสียเพียงข้อเดียว แต่เมื่อเราคิดข้อเสียข้อนี้แล้ว เขาก็ต้องได้รับมาลงโทษอยู่แล้ว นั่นก็ทำให้เราสบายใจใช่ไหมครับ นะครับ นั่นแหละ ข้อเสียเขาก็ต้องได้รับการชดใช้อยู่แล้ว นั้นจงสบายใจได้เลยนะครับ นั้นข้อดีมีตั้งมากมาย ดังนั้นจงเชื่อใจและไว้วางใจแฟนเถอะ เชื่อใจและไว้วางใจแฟนแล้วเถอะ ชีวิตของเรานั้นจะได้มีความสุข ความสุขและความสุข ความสุขอยู่เสมอ อยู่กับการมีแฟนและมีความสุขเสมอ ไม่ต้องทะเลาะกันทุกวัน ไม่ต้องมีความเครียด ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น นี่แหละ นี่แหละการเชื่อใจและไว้วางใจแฟน จึงมีประโยชน์อยู่มากมายถึงขนาดนี้แหละนะครับ จงใช้มันซะ จะเกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับคุณ